จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อยูทูบเบอร์เหล่านี้ได้เข้าไปเล่นในเกม Squid Game Thailand นะครับ และเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแต่งของผมนะ ซึ่งผมเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาในการทำร้ายตัวซีรีส์แต่อย่างใด แต่ว่าอยากสร้างมาเพื่อความบันเทิงเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มี Squid Game Thailand ตอนนี้จะมีอเมริกาอยู่แล้ว ผมก็เลยสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยแบบ เอออดทนรออีกนิดจะได้แบบเออจะได้ไม่ต้องรอหายอยากเอาฟังคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม ซึ่งตัวละครที่ผมเอ่ยมาคิดว่าเป็นนามสมมุติละกันครับผม เมื่อยูทูบเบอร์ เหล่านี้ ไปอุงเอิง เพียวยูครีมเก๋ไก่ แบงค์บี้เดอะสกา จีโน่ ทับทิม เอกก้อง โจโฉ แป้ง จุ๊บแจง กิด แปะดุดแหนม แจ็คแปปโฮ ปิมคุง คิวเท อนันต์เป็ด ซุง ซอการ์ด มาริโอ ป๊อปสยาม และ My Mate Net นาย คิดว่ามันเป็นชื่อหนึ่งละกัน แต่ผมไม่รู้นะว่าการเอาชื่อเขามาอย่างเงี้ยจะผิดกฎอะไรหรือเปล่า แต่ผมก็ คิดว่า ให้ทุกคน คิดว่าตัวตนจากในชื่อนี้ไม่มีอยู่จริงละกันครับ และผู้เล่นนะครับรวมทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบห้า คน เปิดฉากเรื่องนะครับที่น้องอินจองครับ อินจองเป็นใครครับ หลายคนอาจจะสงสัย ซึ่งผมจะให้ไปดูใน Squid Game ภาคที่สามก่อนนะครับ ที่เป็นฉบับที่ผม แต่งขึ้นมาเองเนาะ ที่ผมได้ทำปฐมบทใหม่ ก็คือลูก ของสองสองสองนั่นเองครับ ที่ย้ายมาในประเทศไทยครับ เพื่อตามหาจุนฮีครับ จากความเดิมตอนที่แล้วทุกคนจำได้ไหมครับว่าจุนฮีนั้นเป็นใคร จุนฮีคือหมายเลขสองสองสองครับ ในส่วนของอุนจองเนี่ยเขาก็ได้รับนามบัตรครับ และจำได้ว่าสิ่งเนี้ยคือสิ่งเดียวที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กอะ่ะ เออ เขาจึงไปสมัครเล่นเพื่อเล่นเกมนี้ครับ เพื่อไปตามหาแม่เนาะ ส่วนทางยูทูบเบอร์นะครับ ก็โดนจับมาเล่นเกมนี้เช่นกันครับ นี่คือการขู่บังคับครับ แจ็คแปปโฮเนี่ยไม่พอใจอย่างมากนะครับ ที่จับพวกเขามาอยู่ที่นี่รวมถึงแป๊ะดูดแหนมด้วยครับ ที่เขามาสมทบนะฮะยืนด่าไอ้พวกเสื้อชมพูนะครับ ก่อนที่ฟอนแมนเนี่ยจะเผยตัวว่านี่คือเกมชิงรางวัลกว่า สี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ทุกคนพูดคุยกันนะฮะ แล้วก็แบบมีกลืนน้ำลายนะ อึ้งแบบโหเงินแบบนี้ตาลุกวาวเลยฮะ ทางแจ็คแปปโฮนะครับ ก็มีหวั่นไหวเหมือนกันนะฮะ เงินมากมายขนาดนี้ แต่พวกเขาก็ไม่รู้เลยนะว่าถ้าแพ้เนี่ยเท่ากับตายฮะผม จึงเริ่มมาเล่นสู่เกมแรกครับ เกมแรกนะ เกมบันไดงูครับ งานนี้ต้องใช้เวลา ยี่สิบ นาที แถมลูกเต๋านะครับ ก็ยังมีจำนวนจำกัดครับ หากผู้เล่นไม่เข้าเส้นชัยก็จะตกรอบ โดยเกมลูกเต๋าเนี่ยจะให้ยืนประจำจุดตู้ใครตู้มันครับ ทางพี่แป้งเนี่ยที่รู้ว่าเกมเนี่ยเขาตื่นเต้นดีใจสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็แหะเล่นไปแล้วก็พากไปอย่างสนุกสนานกว่าคนอื่นนะ ทางคนอื่นนี่ก็คือเกมบันไดงูก็ แล้วแต่เคยเล่นผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับ ทุกคนนะฮะก็เล่นแบบเออไม่ได้แบบเกรงอ่ะคือไม่รู้ไงว่าแบบเกมนี้มันแบบน่ากลัวขนาดไหน แต่พี่ป๊อปสยามนะเนี่ยดวงดีครับผ่านเป็นคนแรกฮะ เวลาเนี่ยเหลือสามนาทีสุดท้ายนะ ทุกคนเนี่ยทยอยผ่านด่านกัน บี้เดอะสกาเริ่มกังวลนะฮะว่าเขาเนี่ยเหลือลูกเต๋าแค่อันเดียวครับ ต่อให้เขาได้หกอ่ะยังไงเขาก็แพ้อยู่ดีนะฮะเพราะตอนนี้เขาอยู่หมายเลขสิบเก้าฮะ โอ้โหเรียกว่า พี่บี้เดอะสกาดวง ดวงซวยจริงๆนะฮะผมเขาก็เลยจำใจต้องเล่นต่อฮะบี้เดอะสกาหัวเราะมานะฮะว่าตูตกรอบคนแรกเลยเหรอเนี่ยอืม ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นฮะผม ก่อนที่บี้เดอะสกาเนี่ยโดนยิงครับปั้ง ทุกคนนะครับก็เริ่มตกใจฮะว่านี่มันเกมบ้าอะไรกันวะ แค่แบบ ตกรอบนี้ถึงกับตายเลยเหรอตัดมาที่แจ็คแปปโฮนะครับเขาเหลือลูกเต๋าอันสุดท้ายครับเมื่อเห็นว่าพี่บี้ตายเนี่ยแจ็คแปปโฮเริ่มสติแตกนะฮะ แต่ก็มีแปะดูดแหนมนะที่ให้กำลังใจทุกคนนะครับกลับมาเล่นกันต่อฮะ แจ็คแปปโฮเนี่ยผ่านด่านครับผม โอ้โหเรียกว่า ดวงดี ผ่านด่านพอดีทางด้านแปะดูดแหนมนะฮะก็ผ่านเช่นกันครับผมเวลาเนี่ยเหลือเพียงแค่หนึ่งนาทีสุดท้ายฮะตอนนี้ยูทูบเบอร์ก็เข้าเส้นชัยกันหมดยกเว้นพี่แป้งครับพี่แป้งเนี่ยเริ่มกลัวเริ่มตื่นตระหนกแล้วฮะสุดท้ายลูกเต๋าของเธอเนี่ยก็หมดก่อนเข้าเส้นชัยฮะทำให้พี่แป้งเนี่ยโดนจำกัดกำจัดฮะ ตอนนี้ผู้เล่นเหลือแค่สองร้อยห้าสิบคนทางด้านจุ๊บแจงกับพี่กิตเนี่ยก็เสียใจอย่างมากนะฮะทุกคนเนี่ยที่กลับมาก็ต่างไร้ชีวิตชีวานะฮะก็มีแต่ไอ้ป๊อปเนี่ยแหละดีดอยู่คนเดียวเลยนะ อย่าเศร้าไปเลยนะพี่ชายจนพี่กิตเนี่ยถึงก็ขึ้นฮะนี่เพื่อนตู่ตายทั้งคนนะเว้ย ก่อนที่ป๊อปสยามเนี่ยจะโดนต่อยจนลงไปนอนกองกับคุณมันกูแค้นไอ้เตี้ยมึงทำให้กูเป็นแบบนี้หล่อ on the time handsome on the time สรุปแล้วพี่ก็ป๊อปเนี่ยหลอนครับผมหลอนยา เขาเนี่ยใจเย็นขึ้นนะเมื่อผู้คุมเนี่ยสีชมพูมาแปะดุนแหนมไม่พอใจอย่างมากฮะจึงเข้าไปทำร้ายผู้คุมครับแต่ปริมคุงก็มาห้ามไว้ฮะ แล้วก็ถึงเวลาพักทานอาหารนะครับ อาหารเนี่ยก็รสชาติแย่มากนะแต่พี่ป๊อปเนี่ยก็กินแบบอร่อยอร่อยอยู่คนเดียวเลยนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หนึ่งก็ใครที่อยากดูตอนที่สองเนี่ยก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ย้ำเสมอนะครับ ชื่อตัวละครเนี่ยผมอาจจะ พาดพิงในถึงตรงเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะซึ่งคลิปเนี้ยมันไม่ได้สร้างรายได้อะไรเลยนะครับ ผมเพิ่งโดนเบี้ยวรายได้ครับผมเฮ้ย ก็อยากฟังให้มันสนุกสนุกเนาะถ้าเป็นชื่ออย่างอื่นชื่อแซมขึ้นมามันก็ ชื่อเมกเมกมันก็ไม่หนุกนะครับผม